ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้เรามีเครื่องพ่นปุ๋ยหว่านข้าวหว่านเมล็ดมานำเสนอนะครับผมตัวนี้เป็นของ Wincell นะครับผม เครื่องยนต์สี่จังหวะโมเดล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะมาพร้อมกับชุดสตาร์ทฝาครอบทองเหลืองนะครับผมตัวนี้เป็นงานดีมีคุณภาพตัวหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้ งานโดยรอบนะพลาสติกเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับผมมีความทนทานนะไม่แตกหักง่ายนะครับผมตัวนี้นะ ก่อนทำการจัดส่งนะทางร้านจะถ่ายลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมพร้อมเช็ค ให้ลูกค้าอย่างละเอียดนะครับผมพร้อมทดสอบเครื่องยนต์ให้นะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเครื่องพ่นปุ๋ยจากทางร้านเราไปนะได้เครื่องที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานนะพร้อมถ่ายลูกค้าดูของแถมทุกอย่างนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะครับผมผมมีเครื่องนะครับผมพ่นปุ๋ยหว่านเมล็ดหว่านข้าวนะครับผมพ่นลมแล้วก็สามารถฉีดพ่นปุ๋ยน้ำได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะโอเค มาดูในตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผมสี่จังหวะนะโมเดล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับผมตัวนี้ถังความจุอยู่ที่ ยี่สิบหก ลิตรนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของแถมกันนะครับผมของแถมที่ไปกับเครื่องยนต์ก็จะมีตัวนี้เป็นข้ออ่อนอย่างดีนะครับผมพร้อมปลอกรัดสแตนเลสสองตัวนะครับผมแล้วก็มือมือจับนะครับผมใช้หลายระดับนะครับผมเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมตามความถนัดของเรานะครับผมตัวนี้นะมือจับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับผมตัวนี้ข้อดีของมันคือจะเป็นท่อฟรีนะซึ่งมันจะทำให้เรา ทำงานได้สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถต่อได้หลายขนาดนะมีท่อที่ต่อให้ได้อีกนะครับผมแล้วก็เป็นท่อโค้งนะอยู่ที่เนื้องานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหัวผูด พ่นฉีดน้ำยานะครับผมตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นนะ อันนี้คือของแถมนะของทางเมื่อซื้อกับทางร้านเราเราก็จะแถมไขควงให้อย่างดีด้วยอีกหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายสะพายนะครับผมบุโฟมอย่างดีนะครับผมโอเคตัวนี้เรามาดูสเปคของถังพ่นปุ๋ยกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นความจุนะครับผมอยู่ที่ยี่สิบหกลิตรนะขนาดใหญ่สุดเลยนะครับผมแล้วก็ถังน้ำมันนี้นะความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นบล็อก จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะของ Wincell เป็นงานดีมากนะจุดเด่นของเขาก็คือตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นชุดสตาร์ทนะเป็นแบบทองเหลืองนะครับผมซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับผมตัวนี้นะจะไม่เสียง่ายนะเหมือนพวกพลาสติกธรรมดานะครับผมตัวนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือคาร์บูเรเตอร์นะตัวนี้จะเป็นแบบไดอะแฟรมนะหรือว่าผ้าปั๊มนะชุดคาร์บูเรเตอร์และคอยไฟนี่นะครับผมจะได้ของญี่ปุ่นไปนะครับผมตัวนี้งานถือว่าดีมากเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็น จุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้เติมอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะจุดนี้นะครับผม โอเคเครื่องยนต์ตัวนี้นะความจุของเครื่องยนต์อยู่ที่สามสิบห้าซีซีนะครับผมเครื่องเป็นแบบ overhead camshaft นะครับผมเป็นบล็อกเดียวกันกับ Honda เลยนะอะไรหาง่ายนะครับผมตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์สองแรงนะที่ความ รอบสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับผมโอเคทีนี้ ตัวนี้เรามาดูงานโดยรอบนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นงานดีเลยนะครับผมตัวนี้นะโดยชุดท่อนะครับผมตัวนี้นะ โดยตัวนี้จะปิดรูน็อตมาให้เลยนะครับผมตัวนี้นะเพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะครับผมแล้วก็ ท่อนะครับผมคอท่อนะครับผมตัวนี้จะเป็นโลหะอย่างดีนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแบบยางกันกระแทกนะครับผมก็จะเหมือนรถยนต์เลยนะครับผมตัวนี้มีความ ช่วยซับแรงได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะด้านล่างก็จะมีอยู่สามจุดนะครับผมตัวนี้นะ โอเคทีนี้ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นคันเร่งนะสามารถปรับได้แปดระดับนะครับผมนี่นะแล้วก็ตัวนี้ปรับลิ้น อ่าลิ้นสแตนเลสนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะ เลยสามารถปรับได้ถึงสิบระดับนะครับผมตัวนี้นะเป็นลิ้นสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้ นะ โอเค ปิดได้สนิทนะครับผมแข็งแรงนะ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมีบุ โฟมมาให้อย่างดีนะครับผมเพื่อซับแรงนะลดแรงกันกระแทกได้ดีแล้วก็ตัวนี้ชุด ฐานนะครับผมแท่นนี้ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะได้ใบพัดนะครับผมด้านในนะจะเป็นแบบอลูมิเนียมอย่างดีมาให้นะครับผมใบพัดขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งมีความแรงนะครับผมก็พ่นเมล็ดก็อยู่ที่ประมาณสิบสองเมตรได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการ ประกอบนะครับผมแล้วก็ทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการประกอบเลยนะครับผมตัวนี้ก็ใส่สายง่ายๆนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านพูนสุขของเราไปนะเราก็จะใส่สายอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้นะ โอเคทีนี้เราก็ใส่ข้ออ่อนได้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นยางอย่างดีนะครับผมมีความมันเงานะไม่ฉีกขาดง่ายนะครับผมแล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เราได้ ตัวตัวรัดแบบสแตนเลสด้วยนะครับผมงานดีนะข้อดีของรุ่นนี้นะ Wincell มันจะสามารถนี้เนี่ยครับผมสามารถฟรีท่อท่อลมได้นะครับผมโอเคทีนี้เราก็มาใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็งานดีนะสามารถหมุนฟรีได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สวมเลย แล้วก็ตัวนี้นะผมแนะนำนะครับผมแล้วก็ให้ให้ให้ฝั่งที่ขันน็อตอยู่กับเรานะครับผมเพราะว่าเผื่อตัวนี้มันโผล่ไปยาวเนี่ยเวลาเรา สะพายเนี่ยมันจะได้ไม่โดนเรานะครับผมโอเค ทีนี้เราก็มาใส่มือ มือจับนะครับผม ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะแล้วแต่สรีระของเรานะครับผม นี่นะ หมุนเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ตัวนี้นะ สามารถปรับได้นะเอาที่เราถนัดเลยนะครับผมแล้วก็พอได้แล้วแล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับผม โอเคแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากได้แบบ หมุนตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็สวมได้เลยนะ แล้วที่มันก็จะหมุนได้เลยนะโอเค เรียบร้อยนะโอเค แน่นนะตัวนี้สามารถเอาให้ชัวร์แล้วก็หมุนมาล็อกนะครับผมจะล็อกประมาณนี้นะโอเคทีนี้เราก็ปรับตรงนี้นะโอเคพอเราได้ที่แล้วเราก็ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับผมทีนี้ เมื่อเป็นท่าที่เราถนัดแล้วนะเราก็ล็อกให้แน่น โอเค เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะครับผมตัวนี้น้ำมันเครื่องนะครับผมใช้น้ำมันเครื่องเดียวกันกับมอเตอร์ไซค์นะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมสี่จังหวะนะ ตัวนี้นะแล้วก็ เติมเลยที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผม เมื่อซื้อกับทางร้านเรานะทางร้านก็จะเติมให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าทางร้านจะทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าเป็นอย่างดีนะก่อนทำการจัดส่งนะครับผม โอเคอันนี้คือ อันนี้ถ้าถ้าถ้ามันเกินนะครับผมถือว่าเราระวางลงแล้วนะมันมันไหลออกแบบนี้นะก็แสดงว่าเกินนะครับผมแล้วก็ตะแคงออกเลยนะครับผมตัวนี้นะเพราะว่าอาจจะมีการลองมาจากโรงงานแล้วนะครับผม โอเค ระดับที่ถูกต้องนะครับผมผมแนะนำให้อยู่ช่วงปากขอบเกลียวนะครับผมตามนี้เลยนะอันนี้คือระดับที่ถูกต้องนะ โอเคทีนี้พอเสร็จแล้วเรา แล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับผม โอเคตัวนี้นะ run-in ครั้งแรกก็ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับผมพอครั้งต่อไปลูกค้าก็ใช้ประมาณอ่าสามสิบ นาทีก็เปลี่ยนทีนึงนะหรือว่าเอาให้ดีนะดำเปลี่ยนเลยนะอย่างเช่นกรณีที่เราพ่นปุ๋ยนะเราเราพ่นทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับผมพื้นที่เราเยอะผมแนะนำก็เปลี่ยนวันต่อวันเลยก็ได้นะมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เราได้ดีนะครับผมโอเคทีนี้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่าใช้แก๊สโซฮอล์เก้าเก้าหนึ่งหรือว่าเก้าห้าก็ได้นะครับผมหรือว่าเบนซินล้วนนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีกรองให้นะตัวนี้ไม่ต้องผสม auto lube นะครับผมตัวนี้สี่จังหวะ ถ้าจะให้ดีนะผมก็แนะนำให้ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับผม โอเคนี่แล้วก็ ให้แน่นนะครับผม โอเค โอเคนะครับผมเมื่อเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะตัวนี้ก่อนที่เราจะสตาร์ทนี่นะครับผมมันก็จะมีปุ่มอ่ามาดูตรงนี้นะ <coughs> จะมีปุ่มไล่น้ำมันนะครับผมนี่นะ อันนี้คือ ตัวนี้เป็นแบบคาบูไดแฟรมนะครับผมหรือว่าเป็นผ้าปั๊มนะข้อดีของผ้าปั๊มก็คือ อ่ามันจะไม่เหมือนตัวพวกลูกลอยนะครับผมพวกลูกลอยเนี่ยมันจะมีน้ำมันเสียมันจะสตาร์ทติดยากนะแต่นี่นี่คือสมมติว่าเราไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยเราก็กดไล่น้ำมันหลายๆครั้งนะครับผมเพื่อให้น้ำมันอ่าเก่าที่ค้างอยู่ในคาร์บูเรเตอร์นี่ออกไปนะครับผมเพื่อให้น้ำมันใหม่เข้ามานะเราต้องพยายามกดให้มีฟองอากาศนะครับผม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมตัวนี้นะเราก็กดไล่น้ำมันให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้คือโช้คนะ เวลาเราให้เราดึงสตาร์ทไปเลยนะถ้าไม่ติดนะครับผมเราค่อยเปิดโช้คนะดึงไปสองถึงสามครั้งแล้วไม่ติดให้เปิดโช้คนะถ้ามันเสียงเหมือนจะติดหรือว่าติดแล้วให้เราโช้คลงเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้นะแดงๆนี่นะครับผมปุ่มดับเครื่องยนต์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับผมเร่งสามารถเร่งได้แปดระดับนะโอเคเราเอาไว้เบอร์ศูนย์หรือว่าเบอร์หนึ่งก็ได้นะที่นี้ผมจะเอาไว้เบอร์หนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยครับผม โอเค รุ่นนี้สตาร์ทติดง่ายนะตัวนี้จะมีแบบ reverse ด้วยนะครับผม โอเคทีนี้เราก็สะพายได้เลย โอเคตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันสามารถปรับเวลาเราเป่าลมนะครับผม โอเคลมแรงนะครับผม โอเค อันนี้คือเดินเบาสุดนะผม โอเค ดับแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ อันนี้เป็น อ่าอันนี้มันเปียกนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับผม โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม ตัวนี้งานถือว่างานดีเลย มีคุณภาพตัวหนึ่งเลยนะครับผมของสี่จังหวะนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านพูนสุขนะครับผมการเกษตรนะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามหรือว่าจะ add ไลน์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่ นะครับผม ผมเป็นคนคุยเองทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ Facebook Fanpage นะพูนสุขการเกษตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์และรายละเอียดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม แล้วก็จะมีราคานะครับผมให้ลูกค้าด้วยนะ ก่อนส่งนะครับผมคอนเซ็ปต์ของทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับผม เราจะทำการถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างนะ ก่อนทำการจัดส่งพร้อมลองเครื่องยนต์ให้นะครับผม จะมีสติกเกอร์ติดไปนะครับผม จะเป็นสติกเกอร์ร้านนะ มี number นะ เวลาติดปัญหาตรงไหนลูกค้าจะสามารถติดต่อเราได้ตลอดนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ